นี่ไงปากบูเลยปากแมว ได้ปลอกคอแหวนต้านมังกรหนึ่งลดความเสียหาย ลดความเสียหายมังกรระดับ2เครื่องประดับที่ลดความเสียหายจากมังกรปานกลาง อ่ะ โอ้เนี่ยประตูห้องฟางปิดแล้วใครเข้ามาเปิดปะเนี่ยชอบเอาของที่มันไม่ใช่ของมาเก็บในเนี้ยเราไปหาบอสกันต่อดีกว่า น้องตัวนี้ชื่อว่าเพทัลเลีย เวล28ก็น่าจะพอได้นะ เขตพิธีกรรมโบราณ โอ้โหเปิดมาก็ตุบตับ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  สมุนองค์กรจ้าสมุนองค์กรตัวดีตัวร้ายตัวมัมตัวแม่ มาทุกงาน เอาทุกอย่าง เซ็ง ไป ต้องอยู่แถวๆนี้แน่เลย อ๋อดันเจียนมันอยู่ตรงนี้ เขตผนึกจิต เขตแดนผนึกจิตวิญญาณโอเคเข้าดันเจียน โซอี้ลูกรักออกมาเลย อุ๊ยน้องหน้าตาเหมือนมดในหอคอยอะ เพทเรียเนี่ย ฟางได้มาแล้วน้องพืชนะคะทุกคน ฟางได้มาจากบอสหอคอยอะ ฟางกำจัดไปแล้ว2หอคอยนะจะเหลืออีก น่าจะประมาณ3อะ น้องเป็นพืชน้องตัวเนี้ยน้องเป็นพืช เย้ง ไป ซัด ว้าว มีหัวล้อด้วย ใส่กระสุน รอ ซัด ยาว ว้าว ซัด ยาว โอเคสั่งไม่โจมตี โอ้ยเดี๋ยวน้องโซเอียวตาย ว้าว ยิง ยิง ซัด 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 ซัดเอกเค ซัด ซัดไป อย่า เคเหลือ20ใช้แดงง่ายจับได้ เค ไปเลย ว้าว ซัด เราต้องจับน้องตัวนี้นะคะทุกคนโอเค น่าจะได้อะ 75% เนี่ยกุกกัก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  ได้แล้วได้โดเพนเจเรียมาแล้ว ว้าว ตัวนี้ ซัด อีกเม็ดหนึ่งจะตายไหมวะเนี่ย อีกเม็ดหนึ่ง โอเคยังได้อยู่ อีกเม็ดหนึ่งแล้วกัน ซัดโอเค บอลแดง น่าจะได้แล้วแหละ อีกเม็ดหนึ่งน้องตายนะ อีกเม็ดหนึ่งน้องตุยแน่ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม yes ได้แล้ว มา หิวแล้วใช่ไหมลูกเดี๋ยวแม่ให้กิน